ก็สวัสดีนะคะ วันนี้กับชาว YouTube นะคะ ของป๋าแสวงการเกษตรนะคะ แล้วก็ชาวเพจที่น่ารักทุกๆท่านที่เป็นลูกค้าของป๋าแสวงนะคะ วันนี้เข้ามาสวน สี่สิบ ไร่กันอีกแล้วนะคะป๋าได้เอ่อมาแต่งกิ่ง แต่งกิ่งกับทุเรียน เจ็ดถึงแปด เดือนเนาะ
ครับสวัสดีครับ
อ่า ดูตามคลิปกันเลย
นะก็ช่วงนี้นะครับ
เออ
อ่ามันก็มีแขนงเข้ามาเยอะนะครับ ผมก็เข้ามาตัดแต่งกิ่งนะครับ
อ่า มันมัน อายุมันได้แล้วใช่ไหมป๋าเจ็ดแปดเดือนเนี่ยตรงเนี้ย
ตอนนี้เราสูงประมาณออยู่ที่เกือบสองเมตรนะครับ
อ่าเกือบสองเมตรนี่แต่งเลย
แต่งเลยฮะเนี่ยฮะดูฮะ วิธีการแต่งครับ เราก็จะแต่งโล่งๆอย่างนี้ฮะให้ใบเหลือน้อยนะครับ แล้วเขาก็จะแตกใบเร็วฮะเนี่ยฮะ
อืม
เริ่มแตกใบแล้วนะครับ
สุดยอดเลยเนาะ
ถ้าเราแต่งเร็วเนี่ยนะครับ มันทุเรียนก็กิ่งอันเนี้ยจะอ้วนครับ จะอ้วนไวนะครับ ถ้าเราแต่งช้าเนี่ย ต้นมันก็โตช้า กิ่งก็โตช้า
โอ้โห
มันจะขยายตรงพุ่มได้เร็ว
ทุเรียนอย่างนี้แบบสุดยอด อ่ะ ไปดูกันพอดีเห็นแบบว่า
ทีนี้เราก็
โอ้โห ทุเรียนลูกน้องมาแต่งไว้สวยไหมป๊า
ใช้ได้แล้วก็
ติดแต่งไว้โล่งหมดเลยเนี่ยตอนเนี้ย
อันนี้ก็ยังน้อยมั่งเราก็แต่งตามนิดๆหน่อยๆครับ
ใช่
มันเป็นเรื่องปกติ
แบบดีมากเลยอะหนูเอ๊ะทำไมเข้ามาสวนแลบางๆ
อืม
อ๋อ มันเกิดการแต่งแขนง
ใช่
เราแต่งแขนงไปหมดแล้วเนาะ
ปกติต้นมันก็จะเป็นพุ่มมองก็สวยละแต่นี่เราก็จะตัดแต่งกิ่งกิ่งให้มันให้กิ่งมันอ้วนขึ้นให้ขยายทรงพุ่ม
เพื่อ เพื่อเร่งเร่งการเจริญเติบโตใช่ไหมป๋า
ใช่พอถึงถึงเวลาเราก็จะเอาลูกได้เลย
อ๋อ ไม่ต้องตัดไม่ต้องแต่งตอนสามปีสี่ปีใช่ไหม
เอาไม่ไหวอย่างนั้นช้าไป
อ๋อ
อย่างนี้เราก็จะเอาเฉพาะกิ่งที่เราต้องการเลยครับ นะอันไหนที่เราต้องการเราก็เอาเลยครับ เราก็จะไม่ไว้เยอะนะครับ
อืม นี่นะ อันนี้มันลูกน้องได้แต่งไว้หมดแล้วล่ะ แต่ป๋ามา
ใช่
ผ่านเพื่ออยากจะให้มีเทคนิคดีๆนะคะ ในการทำทุเรียนให้เจริญเติบโตเร็ว แล้วก็แบบทรงสวยก็คือว่าให้ปุ๋ยการให้ปุ๋ยให้น้ำให้ยาอะไรก็แล้วแต่
อ่าก็จะมันก็จะไปเร็วเนี่ยยอดจะขึ้นตลอด
อ่า ยอดจะขึ้นตลอดนะ
อันนี้เราไปรอบนี้ก็สุดหัวยื่นมือเลย
อ่าโอ้โห
ครับ
อันนี้ก็แดดดีเนาะ
ครับ แดดดีมาก
นี่เดี๋ยวดูโห
คลิป
บรรยากาศในแบบ
คลิปนี้ก็อยากให้เกษตรกรทั่วประเทศฮะทำทำตามเราแค่นี้ก็พอฮะไม่ต้องอะไรครับ ทำกันไปเรื่อยๆเนี่ยนะครับทุเรียนก็จะโตไปเอง นะครับเราไม่ต้องไปกังวลว่าทุเรียนมันจะไม่โตนะครับ
อืม
ตัดกิ่งแล้วแต่งกิ่งแล้วกลัวมันจะตายไม่ต้องกลัวตายครับผมบอกได้เลย
ใช่
นะถ้าเรา
ลูกน้องตัดกัน
ให้ให้ปุ๋ยให้ยาปกติสม่ำเสมอนะครับทุเรียนก็จะโตไปเองนะครับไม่ต้องห่วงนะฮะ ก็คลิปเนี่ยฮะเราก็พยายามทำให้ตลอดฮะก็ ทำให้ดูนะครับว่า ทำยังไงถึงจะได้โตเร็วนะครับถ้าเราทำอย่างนี้ฮะดูแลมันอย่างนี้ฮะแป๊บเดียวก็โตแล้วครับสามปีเรามีลูกได้เลยครับ
อืมบางคนทักเข้ามาเจ๊เหมียวถ่ายคลิปบนภูเขาให้ดูหน่อยว่า ถึงไหนแล้วต้นโตหรือว่าตาย อ่า สรุปว่าโตหรือว่าตายเราก็มาดูกัน โตสิครับ อยู่กับ อ่า ก็นี่เนาะโอ้โห ต้นมันแบบ โตได้ขนาดนี้นะ
แต่งอย่างนี้เลย
บางคนเขาก็พูดกันนะว่า ตายหรือโตนี่ก็มาดูกันนี่ไงอันนี้แต่งกิ่งแล้วขนาดแต่งกิ่งแล้วยังดูแบบโตมากอ่ะมันสุดยอดจริงๆอ่ะทุกต้นค่ะยังอยู่เหมือนเดิมค่ะ เอ่อความแตกต่างมากกว่าเดิมก็คือโตขึ้นค่ะโอ้โหรัด รัดกระฉูดรูดม่านเลยรัดแบบนี้นะซอมบี้เดี๋ยวเดือนหน้าเจ๊เหมียวก็เอาซอมบี้มาหยอดอีกแล้ว ตอนนี้เราเอ่อฉีดยาหญ้านะของ ฉีดยาหญ้าของอะไรนะป๋า กูฟอซิเนตบวก power plus นี่เลยตายนะหญ้าตายครับแต่ต้นทุเรียนไม่ตายครับอันนี้คือเพราะว่าถ้าให้ตัดหญ้าคงไม่ไหวอะ เออเจ๊เหมียวมีหมื่นสองพันห้าร้อยต้นไม่ไหวกูฟอซิเนตเลยรัดดีมากอ่ะไปดูป๋า
อันนี้แต่งมาเลย
นี่ป๋า
นี่ต้องแต่งอย่างนี้เลย
โอ้
อันนี้ขนาดต้นเจ็ดแปดเดือนนะครับนี่ฮะดูดูลำลำกิ่ง
ใช่ แปดเดือนเต็มเจ็ดเดือน
ครับเนี่ยดูละลำต้นดูกิ่งนะฮะเวลาแต่งแล้วเนี่ย เนี่ยเขาออกออกกิ่งข้างได้ดีมากฮะเนี่ยเขาขยายทรงพุ่มได้ดีมากเลยครับ แสดงว่าทุเรียนเนี่ยเวลาโตมาแล้วเนี่ยเขาจะยืดทรงพุ่มได้สวยครับ ฮะไปอย่างเร็วนะครับถ้าเราตัดอย่างเงี้ยฮะเราก็จะไปอย่างเร็วฮะแต่ถ้าเราไม่กล้าตัดนะครับมันก็จะอยู่ขดขดงองออยู่อย่างนั้นนะครับนะฮะอันนี้เราเราถือว่า
อืม
ถ้าเราตัดแต่ง กิ่งออกปุ๊บเนี่ยเขาก็จะแผ่กิ่งก้านสาขาออกไปนะครับ
ดีเนาะ
บางคนเนี่ยจะไม่ค่อยกล้าตัดนะครับเนี่ยอย่างนี้เราก็ตัดไปเลยครับไม่ต้องสนใจครับเนี่ย
ตัดไปเลย มันแตกเองนะยิ่งตัดยิ่งแตกอ่ะ
ใช่ยิ่งตัดยิ่งแตกครับใบไม่ต้องเลี้ยงใบเก่าฮะ อันนี้นะครับ
โอ้ ลูกน้องแต่งแล้วโดยรวมเป็นไงบ้างป๋าตรวจดูหน่อยสิ
ก็ใช้ได้แต่เรายังแต่งไม่เราต้องมาเก็บไล่เก็บที่หน่อยแต่ไม่ไม่เยอะไม่เยอะ ขนาดนี้ก็ถือว่าโอเคอยู่ นะอย่างเงี้ยฮะเนี่ยเราก็ ก็ถือว่าไวฮะมันก็โตเร็ว
กิ่งนี่แป๊บเดียวเลยได้ลูกจะได้ลูกแล้วนะเนี่ยป๋า
ใช่ ใช่ใช่
ผ่านไปสองปีกว่านี่เจ๊เหมียวเอาลูกก็ยังไง
นี่ขนาดขนาดว่าเจ็ดแปดเดือนเนี่ยกิ่งขนาดนี้ละเนี่ยดูกิ่งเท่าก็เท่าต้นแล้ว
เออ นิ้วนิ้วนิ้วดูนิ้ว
เนี่ยโอ้โหนี่มือแล้วเนี่ย
ถ้าหัวไม่มือป๋าแหวงแล้วโอ้โหเร็วมาก
เร็วมากฮะนี่โคนก็อย่างนี้ละจะกำจะไม่มิดแล้วแป๊บเดียว
ใกล้ปีหน้าก็ฝังต้นได้แล้วเนี่ย
นะจะไม่ถึง
ฮะ
ประมาณปีนี้แหละเดี๋ยวประมาณอีก
อ้าวปีนี้ฝังต้นได้เลยเหรอ
ใช่
โอ้โหดูกิ่งดิเท่าข้อมือเจ๊เหมียว บอกเลยเท่าข้อมือเจ๊เหมียวแล้ว
น่าจะน่าจะอยู่อีกไม่เกิน อีกสี่ห้าเดือนนี่โตอีกรัดอีกสองสามทีก็เท่านี้ก็ฝังได้แล้ว
แล้วตอนนี้เราฉีดอะไรบ้างฉีดยากับต้นทุเรียนอย่างนี้
ตอนนี้ก็ฉีดชุดเร่งรากกระชากใบ อีเวฟาสสุดยอดใบตลอด
อ่า
หรือจะใช้สามอ่าสิบสามสิบยี่สิบสิบ
ยี่สิบสิบอ่าก็ได้สลับกับฟาสอ่าสลับกับฟาสเนาะ
ก็ได้ สลับกันกับฟาส นะฮะแล้วก็มีกิ่งอย่างเงี้ยเราก็ตัดออกอย่างนี้ฮะไม่ต้องไปสนใจครับนะฮะ
อืม แล้วก็ปุ๋ยอะป๋า
ปุ๋ยก็ใส่สูตรเสมอครับ
อ่า
แต่มีขี้ไก่อย่างนี้หน่อยก็ดีฮะนี่เร็ว
อืมขี้ไก่ล้อมรอบแบบนี้เนาะ
นะขี้ไก่
ขี้ไก่แล้วก็เจ๊เหมียวก็ สามเดือนหยอดครั้งเจ้าซอมบี้เลยที่ขาดไม่ได้อ่าเทคนิคดีๆ
สองเดือนสามเดือนหยอดไปเลย
สองเดือนครึ่งสามเดือนเนี่ยเจ๊เหมียวหยอดแล้วเนี่ยเดี๋ยวเดือนหน้าให้ลูกน้องมาหยอดแล้ว
ตอนนี้ดูกิ่งสวยแล้วเนี่ยเห็นไหม
อืมโหสุดยอด
เดี๋ยวแป๊บเดียวดิถ้าแตกมาอีกสักสองสามทีปุ๋ยดีๆน้ำดีตอนนี้น้ำจะดีตลอดนะแล้วก็เราก็จะใส่ปุ๋ยสม่ำเสมอนะครับ
สุดยอดเลยป๋า อืม
ใส่ทุกเดือนหรือทุกอ่ายี่สิบวัน แล้วแต่ทุน ครับถ้าทุนดีเนี่ยเราก็เหยาะไปหน่อยฮะยี่สิบเหยาะไปช้อนหนึ่งช้อนหนึ่งอย่างเงี้ยครับ
อืม อืม
หยิบมือหยิบมือเนี่ยมันก็จะโตเร็วฮะนะตอนนี้ก็ รวมภาพรวมทั้งหมดนี่ ที่ปลูกทุเรียนเนี่ยเราก็ใส่ปุ๋ยทั้งหมดเนี่ย
ป๋ามองหนูบ้างก็ได้มองกล้องเออ
รอบหนึ่งก็ประมาณ สามร้อยกิโลครับ
อืม
เคมีนะครับสามร้อยกิโลอันนี้ผมก็ปลูกต้น
กระโศก
อโศกฮะอันนี้เราก็ปลูกกันลมกันกันเป็นล็อกเลยครับ
กันลมนี่เลยดูดูแนวดูแนว
เราก็กันเป็นล็อกไปเลย
นี่แนวนี้เลยเนาะ
พอเดี๋ยวอโศกโตทุเรียนก็โตพร้อมกัน
บ้านก็โต บ้านเสร็จพอดีบ้านข้างบนเสร็จทุเรียนขายได้ตังค์
ใช่
อืมเราก็ต้องตามนี้แหละ
เดี๋ยว สามปีครับ เราตั้งเป้าไว้สามปีครับ
สามปีสามปีเอาลูกมาดูกัน ใครที่จะปลูกปลูกเลยปลูกได้ปลูกเลยนะคะจะบอกไว้นะคะเทคนิคดีๆกับร้านป๋าแสวงการเกษตรนะคะง่ายๆเลยการปลูกทุเรียนเริ่มต้นด้วยใส่ขี้ไก่ก้นหลุมหน่อยนึงอ่าแล้วก็ตามด้วยชุด เร่งรากกระชากใบ หลังจากนั้นก็ เอ่อ
ซอมบี้
หยอดซอมบี้อ่าหยอดซอมบี้
อันนี้เราก็จะตัดเป็นขั้นบันไดนะครับ
อ่าแล้วก็แต่งแขนงโอ้โหเท่านี้เองทำไม่ยากมีลูกค้าบอกทำไมทำไม่ยากแต่ทำไม่โตแต่ของเจ๊เหมียวนี่ทำง่ายๆแล้วก็โต เข้ามาติดตามได้นะคะทางช่องทางนะคะเพจอืม
ก็ ต้อง เราก็ทำอย่างนี้ตลอดนะ เราก็ทำแบบนี้ไปตลอด
ใช่เราก็ทำแบบนี้มาเรื่อยๆไม่ยากเลยป๊า
อันนี้แตกใบละ
ป๊าดูแตกแยะ
เออเออ
ไม่เห็นยุ่งยากอะไรเลยอ่ะแล้วบางคนบอกทำไมทุเรียนทำยาก
เออง่ายๆครับ ใช่
เดี๋ยวถ้าเนี้ยเดี๋ยวแป๊บเดียวตรงโซนเนี้ยเจ๊เหมียวจะปลูกก่อนเนาะปลูกประมาณตรงนี้เจ็ดแปดเดือนอาจจะไปไล่ดูตาม YouTube ได้เลยที่เราเริ่มปลูกทุเรียนกัน
อันนี้สวยมาก
ตรงนู้นก็จะแบบโอ้โห
สวย
สุดยอดตรงนู้นก็จะเพิ่งปลูก
เร็วฮะช่วงนี้เรามองดูมันแล้วว่าเออใบไม่หนาใบบางเพราะว่าเรา
มันบาง บางตาเพราะเราแต่ง
เราตัดแต่งกิ่งฮะเดี๋ยวถ้าแตกใบไหมอีกสองสามรอบเดี๋ยวจะใบจะดำตึ๊บเลยครับ
เออ อืม
เดี๋ยวอีกประมาณอีก แตกใบรอบนี้เราก็จะมาถ่ายทำให้ดูอีกรอบนะ
อืม
เราพยายามถ่ายทำให้เรื่อยๆ
ใครที่จะทักเข้ามานะคะทักมาทักมาทางช่องทางเพจหรือว่า ไลน์แอดตอนนี้ลูกค้าก็เยอะมากหลังจากการเก็บเกี่ยวฝากท้ายนิดนึงเนาะหลังจากการที่เก็บเกี่ยวผลผลิตกันแล้วลืมไม่ได้เลยคือฟื้นต้น
ซอมบี้ได้เลยครับ เป็นต้น
เอ่อฝังซอมบี้
ฝังเลย
ฝังเลยนะคะใครไม่ฝังแล้วจะเสียใจเจ็บ
อ่าเป็นโรคมาแล้วก็รักษาสักหกเดือนก็จะหาย
อ่า ใช่
มี
โหสุดยอด
เราต้องฝังก่อนครับก่อนที่มันจะเป็น
จ้ะ เทคนิคดีๆนะคะสำหรับคลิปนี้นะคะการปลูกต้นทุเรียนเล็กให้โตเจริญเติบโตเร็วนะคะก็มีที่เดียวที่เดียวกล้าพูดได้เลยว่าที่ป๋าแสวงการเกษตร เพราะว่าเราทำให้เห็นจริงเขาเรียกว่าพูดจริงทำจริงปฏิบัติจริงก็มีที่เดียวที่นี่นะคะป๋ามีอะไรบอกอีกไหม
ก็ ไม่มีอะไรมากฮะก็แนะนำไปเรื่อยๆครับ ผมก็ไม่มีอะไรฮะ ก็แนะนำลูกค้า อยากให้ลูกค้า มีทุเรียนขายครับอ่าตอนนี้ผมก็ยังขายไม่หมดอะขายเรื่อยๆครับ
ป๋าเพิ่งตัดไปเท่าไหร่เอง
เออขายเรื่อยๆฮะ
เศษเศษหนึ่งส่วนส่วนร้อยของป๋า
ยัง ยังอยู่อีกหลายร้อยตันฮะ
อืม
ครับ ก็ไม่ก็มันยังไม่แก่ครับ
ป๋าตัดทุเรียนเยอะ
มัน ไล่แก่ไปเรื่อยๆครับทำไปเรื่อยๆครับ
จ้ะ
ก็ อยากจะบอกเลยว่า ตลาดทุเรียนไม่พอขายครับ ทุกวันนี้ก็
อืม
ลูกค้าต้องการทุเรียนเราเยอะมากครับ เพราะเราเอาไว้แก่เราตัดแก่เลย เราไม่ได้ตัดเหมือนคนอื่น
อืม
เราเอาเนื้อหนึ่งตลอดฮะ อ่า ตอนนี้ในสวนเราแฝนไว้เพราะว่าเรารอให้มันแก่ ตรงไหนถ้าแก่เราก็ตัดถ้าไม่แก่เราก็จะแฝนไว้อย่างนั้นนะครับ
อืม
ไม่ได้สนใจ
อ่า
ฮะทำคุณภาพครับ
อ่า
ฝากเกษตรกรทั่วประเทศด้วย
อ่าเดี๋ยวเจ๊เหมียวพูดอีกนิดนึงก็ช่วงนี้นะคะ
นะครับ อ่านูนแมคโครใหญ่ไม้แล้ว
อ่าช่วงนี้นะคะสำหรับลูกค้านะคะที่อยากสั่งทุเรียนนะคะเอาไปขายแกะสำหรับคนขายคนกินนะคะเจ๊เหมียวมีค่ะแต่ไม่ใช่ว่าสั่งปุ๊บจะต้องให้สุกปั๊บหรือว่าได้กินปั๊บเลยไม่ได้
นู่น นู่นช้างช้าง
อ่าแต่ว่าต้องจองค่ะ
ช้าง
จองไว้เลยว่าเมื่อล่าสุดก็มีลูกค้าที่ภูเก็ต จองอยากได้ทุเรียนเจ๊เหมียวไปขายเพราะเอาอ่าว่าจองไว้สองตันโอนเงินมาให้เลยอ่าแล้วก็ฝากบอกไว้ได้เลยว่า เอ่อทุเรียนเราแก่หรือว่าแก่แก่ทุกลูกแต่ถ้าไม่ทุกลูกเนี่ยสิ่งที่อยากจะแนะนำจริงก็คือว่าถ่ายรูปส่งวิดีโอมาได้เจ๊เหมียวก็คือว่าความรับผิดชอบมีเนาะเออรับประกันเคลมให้บอกได้เลยทุเรียนไปตั้งห้าสิบตันร้อยตันคนกินจะมีไม่มีอ่อนเลยมันก็ยังไงอยู่เจ๊เหมียวก็พูดตรงๆอะเนาะโอเคค่ะก็ฝากไว้ให้ฝากไว้ให้เข้าใจกันแค่นี้เนาะเดี๋ยวเราก็มีคลิปดีๆใหม่ๆเดี๋ยวเราก็จะส่งให้กับลูกค้าได้ดูนะคะหรือว่าชาวเพจชาว YouTube ของป๋าแสวงได้ติดตามกันนะคะขอบคุณค่ะ